เดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องกำนันเข้มให้ฟังกำนันเข้มเนี่ยแกเป็นกำนันบ้านหมู่สิบบ้านเนิน เป็นหมู่บ้านที่ในสมัยนั้นพูดได้เต็มปากว่ามีอันจะกิน เพราะว่าชาวบ้านป่าโดยทั่วไปนี่จะมุงหลังคาบ้านด้วยแฝก แต่ว่าที่นี่นะมุงกระเบื้องทุกหลังไม่เคยมีเรื่องถึงตำรวจสงบกว่าหมู่บ้านอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับยังมีสภาพเป็นป่า ในตัวจังหวัดก็มีเพียงจวนผู้ว่าเท่านั้นที่ทันสมัย นอกนั้นแล้วโสมโสมแม้ว่าจะเป็นจังหวัดที่เป็นทางผ่านไปยังลำปางแล้วก็เชียงใหม่ก็ตาม คุณสนอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมการตัดไม้ตามสัมปทานที่ทางเจ้าของปางเขาทำไว้กับทางราชการ เรียกกันว่าค่าภาคหลวงซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว คุณสนอเข้าไปตรวจปางไม้ทุกครั้งที่มีการตัดไม้เพื่อควบคุมเรื่องทำบัญชี ไม่งั้นก็จะมีการตัดไม้นอกสัมปทาน เอามารวมหมอนเพื่อจะหลอกตา เจ้าหน้าที่แบบคุณสนอนี่มีหลายคน เรียกว่ามีการตัดไม้ชักลากกันเมื่อไหร่ก็จะต้องไปทำตรวจทำบัญชีตีตราไม้เมื่อนั้น ปางไม้ที่คุณสนอไปตรวจตีตรานี่อยู่ใกล้กับหมู่ เขาเรียกบ้านหมู่สิบ บ้านเนิน ทางปางไม้เขาจะมีกระท่อมให้เจ้าหน้าที่ไว้พักกันแดดกันน้ำค้าง มีข้าวสารให้ส่วนกับข้าวนี่ต้องหาเอาเอง ก็ได้จากบ้านเนินที่ว่าเนี่ยบ้านเนินเป็นบ้านป่าแต่ว่าแปลกคนในหมู่บ้านที่มีอยู่เกือบหนึ่งร้อยหลังคาเรือนเนี่ย เป็นบ้านที่สร้างหลังคามุงด้วยกระเบื้องซึ่งผิดกับบ้านป่าที่คุณสนอเคยพบที่ส่วนใหญ่จะมุงด้วยแฝก ที่นั่นก็มีคนชื่อในเข้มหรือว่าพี่เข้มเนี่ยทำหน้าที่เป็นนายบ้าน คนในหมู่บ้านเขาเรียกกันติดปากว่ากำนันเข้ม ไม่ใช่หรอกครับไม่ได้มีการแต่งตั้งจากอำเภอจังหวัดอะไรเราแต่ตั้งกันเอง ร้อยวันพันเดือนไม่เคยมีเหตุร้ายให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยว ก็เลยเป็นหมู่บ้านตกสำรวจของทางการไป คุณสนอก็ได้อาศัยพี่เข้มนี่แหละที่เป็นธุระเรื่องกับข้าวกับปลา เหตุที่รู้จักกับพี่เข้มก็เนื่องจากว่ามีเครื่องมือกลนี่หายไปจากปางไม้ ซึ่งนอกจากคนงานที่ส่วนใหญ่เป็นคนที่พ่อเลี้ยงคัดสรรมาแล้ว ก็มีคนบ้านเนินนี่แหละที่น่าสงสัย พ่อเลี้ยงเดชก็มาพบคุณสนอแล้วก็ขอความช่วยเหลือให้คุณสนอเนี่ยไปติดต่อกับคนบ้านเนินเพื่อสอบถามเรื่องเครื่องมือกลที่หายไป พ่อเลี้ยงก็บอกว่า เจ้านายช่วยหน่อยครับเครื่องมือกลหายไปรายการหนึ่ง เข้าใจว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนมาขโมยเอาไป เอาแล้วทำไมพ่อเลี้ยงไม่ไปเองอ่ะ คนที่นั่นไม่ถูกกับคนที่นี่ผมเองก็รำคาญ คุณสนอก็เลยรับปากเป็นคนกลางให้หลังจากนั้นก็เข้าไปในหมู่บ้าน ถามหาบ้านกำนันหรือว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่หลังไหน มีผู้ชายหนุ่มท่าทางลอกแรกลอกแรกมองหน้า คุณสนอตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนที่จะย้อนถามว่า แกเป็นใครอ่ะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย เออเป็นเจ้าหน้าที่ตีตราไม้ มีเรื่องจะพูดกับกำนันหรือว่าผู้ใหญ่บ้านสักหน่อยอ๋อแล้วไปนึกว่าเป็นตำรวจ นอนบ้านกำนันหลังใหญ่ที่สุดขวามือเนี่ย คุณสนอก็เดินไปตามมือที่ชี้ พอไปถึงก็เจอผู้ชายวัยกลางคนรูปร่างล่ำสันหน้าสี่เหลี่ยมสักเต็มตัว มีปืนในพาราเบลัมนี่ยัดไว้ที่เอวเดินลงมาจากบนบนบ้าน ขวางทางขึ้นบ้านไว้คุณสนอก็ยกมือไหว้ตามธรรมเนียม เออ เออกำนันหรือเปล่าครับ ใช่ข้ากำนันเข้มมีอะไรเหรอ แล้วเป็นใครมาจากไหนอะไม่เคยเห็นหน้าเลยนี่ ผมชื่อสนอครับเอ่อผมมาตรวจ ตีตราไม้ที่ปางพ่อเลี้ยงเดช เมื่อคืนนี้เครื่องมือกลหายไปสองสามราย เอ่อ สองสามรายการครับพ่อเลี้ยงขอแรงผมมาขอความช่วยเหลือจากกำนันนะครับ อ้าวเลอของหายเหรอ อ้าวไม่ต้องเป็นห่วงกลับไปนอนให้สบายเดี๋ยวจะตามของคืนให้ คุณสนอก็ยกมือไหว้ขอบคุณก่อนจะลากลับ เสร็จแล้วก็ไปเล่าให้พ่อเลี้ยงเดชฟังอ่า พ่อเลี้ยงเดชฟังจบก็บอก คุณสนอบอกว่ากำนันกำเนินอะไรไอ้เข้มแต่งตั้งกันเองไอ้พวกนี้มันมีลับลมคมในกันมาตลอด พอตกเย็น กำนันเข้มก็ให้ลูกบ้านนำเครื่องมือกลมาส่งคืนให้ พร้อมกับสั่งให้มาบอก คุณสนอว่าเป็นของขวัญให้คุณสนอในฐานะเพื่อนใหม่ คุณสนอก็เลยบอกว่าถ้ามีเวลาจะไปเยี่ยมกำนันที่บ้าน อีกไม่นานคุณสนอก็ไปเยี่ยมคารวะกำนันเข้มหรือว่าพี่เข้ม ที่ตอนหลังก็มาสนิทกันเพราะว่าเหล้าเถื่อนที่รสดีดีกรีแรง แล้วเมียพี่เข้มก็ทำกับข้าวอร่อย ก็สนิทสนมกันจนขนาดว่าตอนที่คุณสนอจะกลับออกจากป่าเข้าเมือง พี่เข้มก็จะฝากซื้อของ เออนี่ไอ้น้องเงินนี่พี่ฝากไปช่วยซื้อปืนลูกซองให้พี่ด้วยนะ มันขาดมือไอ้น้องเป็นข้าราชการซื้อง่ายกว่าพี่นะช่วยหน่อยก็แล้วกัน คุณสนอย้ายแหล่งตีตราไม้ไปเรื่อยๆแล้วแต่คำสั่งจะออกมาจนวนกลับไปใหม่ถึงได้ นำปืนลูกซองไปให้กำนันเข้มแกก็ขอบอกขอบใจใหญ่ บอกว่าคบกับคุณสนอดีๆไม่ต้องพูดกันมากดูตาก็รู้ใจ อีกรอบหนึ่งที่คุณสนอไปบ้านเนิน พี่เข้มก็ดีใจเหมือนเคย บอกว่า คุณสนอมาคราวนี้ พี่เข้มจะทำบุญใหญ่เป็นการทำบุญบ้านนับเป็นครั้งแรกในหมู่บ้านพร้อมกับชวนให้คุณสนออยู่ร่วมงาน แต่ก่อนจะถึงวันงานพี่เข้มจะต้องไปทำธุระต่างตำบลเสร็จแล้วถึงจะกลับมาทำบุญบ้าน วันที่พี่เข้มออกเดินทางก็เอาปืนลูกซองแล้วก็พาราเบลลัมไปด้วย มีชายฉกรรจ์อาวุธครบมือรวมอยู่ด้วยคุณสนอก็ตามไปส่งแกจนพ้นป่า แกก็หันมาโบกมือลาก็ร้องบอกไอ้น้องรอ พี่ก่อนนะพี่ไปไม่นานเสร็จธุระจะมานั่งโจ้เล่ากัน ใกล้วันงานมาถึงที่บ้านพี่เข้มก็มีการเตรียมงานกันใหญ่ ปลูกโรงครัวชั่วคราวใครมีข้าวสารอาหารแห้งก็เอามาไว้ในโรงครัว เมียพี่เข้มก็ไปนิมนต์พระที่สำนักสงฆ์ซึ่งห่างออกไปถึงสิบกิโลเมตรไว้ โดยนัดว่าจะไปรับมาพักที่หมู่บ้านก่อนวันงานหนึ่งวันเพราะว่าการเดินทางสมัยนั้นไม่สะดวก คุณสนอก็ไปไปมามาระหว่างปางไม้กับบ้านเนินเพราะว่าพี่เข้มสั่งนักสั่งหนาว่าให้ช่วยดูแลหน่อย คุณสนอไม่มีโอกาสรู้ ได้เลย ว่า จะไม่ได้พบพี่เข้มอีกหลังจากส่งพี่เข้มไปต่างตำบลวันนั้น ที่ตำบลบ้านพริกเขตอำเภอพิชัยซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงควายส่งขายโรงฆ่าสัตว์ ปรากฏว่าวันนั้นชายฉกรรจ์อาวุธครบมือกระจายกันเข้าล้อมบ้านเป้าหมายทุกคนมีผ้าดำคลุมหัวคลุมหน้า หัวหน้าโจรก็บุกเข้าประชิดก่อนที่จะบุกเข้าไป ใช้เวลาปล้นไม่นานโดยที่เจ้าของบ้านยังไม่ทันรู้ตัว นอกจากได้ทรัพย์สินแล้วก็ยังเปิดคอกควายต้อนเอาไปด้วยสิบกว่าตัว กำนันรู้ข่าวตอนเช้าก็รวบรวมลูกบ้านแล้วก็บังเอิญว่าสายตรวจเดินเท้าจากตัวอำเภอมาพักอยู่ด้วยทั้งหมดก็ตามรอยควายไปที่สุดก็ไปทันกันตอนค่ำๆเพราะว่าควายมันไม่ยอมเดินต้องบังคับกันไป การปะทะก็เกิดขึ้นในความมืด พอรุ่งเช้าตรวจพบว่าโจรตายไปสี่ศพมีรอยเลือดหยดเป็นทางแสดงว่ามีส่วนหนึ่งบาดเจ็บกลับไป ชันสูตรพลิกศพแล้วก็ฝากศพไว้ที่วัด ที่บ้านพี่เข้มเช้าวันทำบุญซึ่งพี่เข้มมีกำหนดกลับตั้งแต่เมื่อวานแต่เช้านี้ก็ยังมาไม่ถึง พระก็เข้าที่สวดมนต์มีการถวายภัตตาหารไปตามเวลา หลังจากนั้นก็ส่งพระกลับ คุณสนอก็เริ่มกระวนกระวายใจ เมียพี่เข้มแม้จะเป็นห่วงแต่ก็ไม่แสดงอาการอะไรเหมือนกับเคยชินไอ้เรื่องแบบนี้มาแล้ว จนกระทั่งบ่าย ชายฉกรรจ์ที่ คุณสนอจำได้ว่าไปกับพี่เข้มก็พรวดพราดขึ้นมาบนบ้าน ตรงไปหาเมียพี่เข้มแล้วก็กระซิบกระซาบอะไรบางอย่างจากนั้นก็เผ่นลงไปจากบ้าน เมียพี่เข้มนี่นั่งน้ำตาไหลพรากคุณสนอก็รู้ในทันทีเลยว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับพี่เข้มแน่แต่ว่าไม่กล้าถาม สามวันให้หลัง ชายฉกรรจ์ห้าหกคนเดินเท้าเข้ามาที่ปางไม้ มาแวะขอน้ำดื่มที่กระท่อมคุณสนอก็เลยสอบถามว่ามาจากไหนกัน เขาก็บอกว่า เออพวกเรามาจากอำเภอพิชัยมาตามล่าโจรที่บ้านเนิน พวกมันไปปล้นควายที่บ้านพริกหัวหน้าโจรถูกยิงตายพร้อมกับลูกน้องรวมสี่ศพ บาดเจ็บคนหนึ่งถูกจับเป็นได้คนนึงรอดไปได้คนหนึ่ง สอบถามคนที่บาดเจ็บรู้ว่าเป็นคนบ้านเนินก็เลยตามมาเพื่อแจ้งข่าวให้ญาติไปรับศพ แล้วก็ตามล่าคนที่รอดมาได้ หัวหน้าโจรดูมันจะชื่อกำนันเข้ม คุณสนอก็อุทานในใจว่าพี่เข้มแต่ก็ไม่พูดอะไร เกรงว่าจะเป็นที่สงสัย ชายฉกรรจ์ทั้งหมดก็ขอตัวออกเดินทางต่อ วันรุ่งขึ้นคุณสนอก็ไปที่บ้านพี่เข้มก็เห็นทุกคนแต่งชุดดำก็รู้ได้ในทันทีนั้นว่าที่ตำรวจบอกว่าหัวหน้าโจรชื่อกำนันเข้ม ก็คือพี่เข้มนี่เอง เมียของพี่เข้มเห็นหน้าคุณสนอก็ร้องไห้โฮเพราะว่า พี่เข้มเนี่ยเคยพูด กับเมียอยู่เสมอว่า รักเจ้าเหนาะมันเหมือนน้องชายร่วมสายเลือดจริงๆมันเป็นคนดี เมียพี่เข้มก็เผยเรื่องราวทั้งหมด ให้ฟังด้วยน้ำตานองหน้า บอกว่าบ้านเนินของเราเนี่ยรู้จักกันในนามเนินโจร เพราะว่าพี่เข้มเนี่ยรวบรวมชายฉกรรจ์ที่มีฝีมือมาสร้างหมู่บ้านขึ้น จากนั้นก็ออกปล้นฆ่าผู้คน ปล้นวัวปล้นควายเขาแต่ว่าปกปิดแล้วก็รอดมือกฎหมายมาได้ทุกครั้ง จนกระทั่งมีผู้มาเข้าร่วมมากขึ้น เงินที่ปล้นมาได้ก็เอามาแบ่งกันบ้านช่องห้องหอก็สร้างเป็นปึกแผ่นก็ด้วยเงินที่ได้มาจากการปล้นสะดม ก่อนหน้าที่พี่เข้มจะไปตายนะพี่เข้มก็บอกกับภรรยาบอกว่าฝันไปว่าผีพ่อเนี่ยมาบอกให้ล้างมือเพราะว่ากรรมมันหนักหนาพอสมควรแล้วถ้าบวชได้ก็บวชเสียเพื่อตัดกรรม ภรรยาเล่าให้ฟังบอกว่าพี่เข้มเนี่ยเขารักพ่อของเขามากเมื่อผีพ่อมาเข้าฝันเขาก็เลยจัดทำบุญใหญ่เพื่อจะวางมือ แต่ติดว่าได้วางแผนปล้นที่บ้านพริกไว้แล้วก็เลยต้องเดินทางไปก่อกรรมอีกเพื่อเป็นการสั่งลา ส่วนจะบวชหรือว่าไม่ได้บวชเนี่ยพี่เข้มเขาไม่ได้บอก แต่ปรากฏว่าพี่เข้มเนี่ยไปถูกยิงตาย ไม่ได้ทำบุญเพื่อล้างมือจากการเป็นโจรเลย คุณสนอรู้สึกขนลุกว่านี่พี่เข้มทำกรรมอะไรไว้ถึงไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ถึงวันทำบุญ หลวงพ่อโฮมวสาปทุมท่านตอบข้อข้องใจเรื่องนี้บอกว่า คือโยมเข้มเขาประกอบมิจฉาชีพ ผิดไปจากมรรคแปดประการที่ว่าโดยสัมมาอาชีวะโยม โยมเข้มสร้างความวิบัติให้แก่ผู้อื่น ทำให้ผู้นั้นต้องได้รับทุกขเวทนา แม้ว่าตัวเองจะได้เงินมามีฐานะดี แต่ก็เป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำที่เรียกว่าอสัมมาวายาโม คือการกระทำความเพียรอันไม่ชอบ การกระทำนี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอาจินกรรม แปลว่ากรรมที่ทำต่อเนื่องเป็นอกุศลกรรมหนัก วิญญาณโยมพ่อของโยมเข้มเนี่ยน่าจะเป็นโอปาติกะระดับเทพ ถึงสามารถมองเห็นผลแห่งอกุศลอาจินกรรมถึงได้มานิมิตเพื่อจะบอกเหตุมาเตือนลูกให้หยุดการกระทำแต่ว่าบุพกุศลกรรมที่เคยหล่อเลี้ยงอินทรีย์ของโยมเข้มอยู่เนี่ยหมดลงพอดี ก็ทำให้โยมเข้มแทนที่จะหยุดการออกปล้นเสียแต่เวลานั้น กลับเดินหน้าประกอบอกุศลกรรมต่อไปอีก เมื่อบุพกุศลกรรมไม่อาจจะส่งผลก็ทำให้อาจินนะอสุกะ อกุศลกรรมปัจจุบันส่งผลให้เกิดวิบาก วิบากร้ายแรงถึงชีวิตโยมเข้มถึงถูกยิงตายหมดโอกาสจะได้มาทำบุญได้มาเห็นพระสงฆ์ก่อนตาย ความตายเช่นนี้บอกได้ประการเดียวว่าวิญญาณจะไปยังอบายภูมิ ตามที่พระอภิธรรมปิฎกกล่าวไว้ ย่อมไปสู่ความเป็นสัตว์นรกลงไปใช้กรรมในนรกภูมิด้วยเหตุแห่งอาจินอกุศลกรรมนั่นเอง ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าคุณสนอจะอยู่ในวัยที่เรียกว่าไม้ใกล้ฝั่ง แต่ว่าก็ไม่เคยลืมเรื่องของพี่เข้ม นะ ศพของพี่เข้มไม่อาจจะนำกลับมาบ้านเนินได้ก็เพราะว่าเมียพี่เข้ม กว่าจะเดินทางไปถึงศพก็เน่าเกินกว่าจะเคลื่อนย้ายมาได้ก็ต้องเผากันที่อำเภอพิชัย แล้วก็นำกระดูกกลับมาไว้ที่ บ้านเนิน สิ้นพี่เข้มแล้วชุมโจรก็แยก แตก ออก จากกัน ที่กลับตัวได้ก็ยึดอาชีพสุจริต ที่กลับตัวไม่ได้ก็หันไปทำอาชีพเดียวกับพี่เข้มบ้านเนินก็กลายเป็นหมู่บ้านร้าง หลังจากเมียพี่เข้มถึงกับความตาย ตำนานบ้านเนินโจรก็ยุติลงตรงนั้น พระท่านบอกว่าแม้บุญไม่ทำก็อย่าสร้างกรรมชั่ว ชีวิตย่อมถือได้ว่าห่างอบายภูมิครับ คุณบุญส่ง เล่าให้ฟังว่าสมัยเมื่อแกยังเด็กเนี่ยแกได้ยินเขาพูดว่าลุงชิดสัปเหร่อวัดป่าตาลเนี่ยเคยเป็นมือปืนมาก่อน แกฆ่าคนไม่เลือกฆ่าตามใบสั่ง คุณบุญส่งได้ยินได้ฟังคำบอกเล่าแบบนี้มานานแล้วตั้งแต่ยังเด็ก จนตอนนี้อายุยี่สิบเก้าปีเข้าไปแล้วมานึกถึงคำบอกเล่าของพวกผู้ใหญ่อีกครั้งก็ตอนที่กลับมาเยี่ยมบ้าน แล้วได้เห็นลุงชิดนอนพงาบพงาบอยู่ในวัดให้หลวงตาคอยดูแล หลวงตาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่พาแกไปหาหมอ หมอวินิจฉัยโรคไม่ถูกอยู่ๆแกก็เป็นลมแน่นิ่งร่างกายเป็นอัมพาตกระดิกนิ้วมือนิ้วเท้าไม่ได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วันแกยังวิ่งเข้าออกบ้านกับวัดทำบุญกระดูกให้เมียแกอยู่เลย ลุงชิดเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชแกมีฐานะยากจนแล้วก็ลำบากมาตั้งแต่ยังเล็ก พ่อแกประกอบอาชีพชาวประมงส่วนแม่ก็ป่วยกระเสาะกระแสะทำงานไม่ได้เลย ทั้งแกก็ยังมีพี่น้องท้องเดียวกันตั้งแปดคน ลุงชิดออกจากโรงเรียนตั้งแต่ยังไม่จบชั้นป สี่เพราะว่าต้องช่วยพ่อออกเรือ พี่ชายคนโต อย่างลุงชิดนี่ก็เลยต้องทำงานสารพัดเกี่ยงไม่ได้ใครจ้างให้ทำอะไรก็ไปทำเพราะว่าอยากจะได้เงินมาช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ชีวิตลุงชิดลำบากมาก จนแกเข้าไปหาญาติที่กรุงเทพแต่แกไม่เจอญาติแกก็เลยต้องเร่ร่อนไปนอนตามวัด จะกลับบ้านก็ไม่มีเงินค่ารถกลัวพ่อดุด่าก็กลัว อ่าที่อยู่ๆก็มากรุงเทพโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวสักคำ ลุงชิดสมัครเข้าทำงานบาร์เล็กๆแห่งหนึ่งแล้วแกก็ได้เจอกับเสี่ยยงเจ้าของกิจการหลายอย่าง รวมไปถึงกิจการบ่อนการพนันที่เปิดอย่างลับๆเสี่ยยงนี่รู้สึกถูกชะตาก็เลยชวนลุงชิดทำงานด้วยลุงชิดก็ตกลง เสร็จแล้วก็หัดขับรถทำหน้าที่ขับรถพาเสี่ยยงไปโน่นมานี่แล้วแต่จะสั่ง เสี่ยยงก็ชอบพอลุงชิดมากช่วงนั้นลุงชิดทำงานได้เงินเท่าไหร่ก็ส่งไปให้บ้านเกือบหมดไม่เคยเหลือเก็บไว้ใช้เลย อยู่มาวันหนึ่งเสี่ยยงถูกยิงตายชีวิตลุงชิดก็เริ่มเคว้งคว้างแกไม่รู้จะทำยังไง ก็ปรึกษากับพวกพี่ๆที่เป็นลูกน้องของเสี่ยยงคนหนึ่ง ก็แนะนำให้ลูกชิดไปหัดอ่ายิงปืนให้คล่องกว่านี้ เพราะว่าเคยเห็นลุงชิดฝึก กับเสี่ยยงหลายครั้ง เขาบอกว่าถ้าได้เป็นมือปืนก็จะได้ค่าตอบแทนดีแต่ต้องแม่นนะไม่พลาดเป้าไม่อย่างนั้นแล้วตัวมือปืนอาจจะต้องถึงตาย ลุงชิดก็ใช้เวลาไตร่ตรองไม่มากเนื่องจากช่วงนั้น จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเพื่อจะรักษาแม่ ที่โรงพยาบาลลุงชิดก็ตกลง มีคนชื่อนายภพเนี่ยเป็นคนสอนให้ไม่นานลุงชิดก็สามารถใช้ปืนได้อย่างคล่องแคล่ว จนคนรู้จักที่เป็นมือปืนมาก่อนบอกว่าแกมีพรสวรรค์ในทางนี้ ชีวิตการเป็นมือปืนของลุงชิดก็เริ่มขึ้น เหยื่อรายแรกเป็นเสี่ยเจ้าของกิจการอาบอบนวดชื่อดังแต่ว่า ต้องมาตายก่อนเวลาอันควรเพราะไปมีเรื่องกับ คนในเครื่องแบบคนหนึ่งลุงชิดยิงเปรี้ยงเดียวจอดสนิทตายคาที่ พอยิงเสร็จแกก็ร้องไห้คิดถึงพ่อแม่ที่ให้ชีวิตแกมา แล้วแกก็ผ่านนึกถึงพ่อแม่ของเสี่ยที่แกเพิ่งจะยิงเขาลงต่อหน้าต่อตาเมื่อครู่ ลุงชิดจะสติแตกไปพักใหญ่ก่อนจะรวบรวมสมาธิรับงานชิ้นต่อไป แกทำอาชีพนี้กว่ายี่สิบปีทุกคนที่แกยิงตายแกจะจดชื่อนามสกุลไว้ จากนั้นก็กลับไปทำบุญให้ก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมาไม่เคยขาด อ่า แต่แกก็รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เอามาทดแทนกันได้ ลุงชิดตอนนั้นอายุห้าสิบสองปีแล้วต้องรับกรรมอย่างหนักพ่อแม่พี่น้องตายหมด ทั้งสิบชีวิตเพราะว่าถูกโจรอำมหิตบุกปล้นบ้านพวกโจรมันฆ่าชิงทรัพย์ไม่เหลือ ถ้ายังเผาบ้านแกทิ้งไม่เหลือซาก ลุงชิดหมดกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อนะ แต่ก็ได้รับการไหว้วานจากหลวงพ่อให้มาช่วยเป็นสัปเหร่อให้วัด ลุงชิดก็บอกเล่าเรื่องราวของตัวหลวงพ่อฟังอย่างหมดเปลือกหลวงพ่อเองก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่แนะให้ลุงชิดหมั่นทำบุญ ชีวิตลุงชิดเริ่มดีขึ้นเมื่อได้มาเจอน้ำมนต์แม่ค้า แกเป็นม่ายขายขนมจีนอยู่ในเมือง น้ำมนต์นี่ก็รู้เรื่องของลุงชิดมาโดยตลอดจากวงนินทาบ้างจากคำบอกเล่าเพื่อนฝูงในหมู่บ้านที่ลุงชิดอาศัยอยู่บ้าง น้ำมนต์แกไม่เคยนึกรังเกียจ แต่กลับเห็นใจแกคิดว่าที่น้าชิดต้องเป็นมือปืนรับจ้างก็เพราะความกตัญญูเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าเพื่อนจะห้ามยังไงน้ำมนต์แกก็ไม่ยอมฟัง ดื้อรั้นจะคบกับลุงชิดเริ่มแรกก็เป็นในฐานะเพื่อนต่อมาก็ร่วมหอลงโรงชนิดที่ว่า ไม่สนใจว่าใครจะเห็นด้วยหรือเปล่า น้ำมนต์แกก็ยังคงขายขนมเหมือนเดิมส่วนลุงชิดก็เป็นสัปเหร่อให้วัด ทั้งสองก็ใช้ชีวิตร่วมกันมาได้นานถึงแปดปี น้ำมนต์ก็ต้องจากลุงชิดไป อ่า วันนั้นน้ำมนต์ออกไปซื้อของตอนเช้ามืดราวๆตีสี่ตอนนั้นลุงชิดยังเมาหลับไม่ได้สติเพราะว่า คืนก่อนเกิดเหตุมีงานเก็บศพหลายศพ แกก็เลยกินเหล้าย้อมใจ น้ำมนต์เดินไปได้ไม่นานยังไม่ทันจะพ้นหน้าหมู่บ้านเลยมีคนซ้อนมอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้ แกล้งทำทีเป็นถามทาง มันคงสังเกตเห็นสร้อยคอทองคำที่น้ำมนต์ใส่อยู่ก็เลยกระชากออกไป น้ำมนต์ร้องโวยวายไอ้โจรห้าร้อยก็เลยยิงระยะเผาขนจนตายคาที่ เท่านั้นยังไม่พอมันยังเอากำไลทองและกระเป๋าเงินของน้ำมนต์ไปอีกด้วย เมื่อลุงชิดรู้เข้าแกก็ไม่ได้โวยวายหรือว่าร้องไห้ฟูมฟายเหมือนครั้งที่พ่อแม่พี่น้องแกตาย แกไม่แจ้งความกับตำรวจผู้ใหญ่บ้านถามอะไรแกก็เฉยไม่ปริปากพูดเลยสักคำ มีคนเดียวเท่านั้นที่ลุงชิดยอมพูดด้วยก็คือหลวงตา หลวงตาเองก็เศร้าใจไม่แพ้ลุงชิดแต่เป็นสงฆ์เนี่ยท่านจะมาแสดงความรู้สึกอะไรได้ก็ได้แต่เทศให้ลุงชิดฟัง หวังให้ลุงชิดน่ะปลงเสีย งานศพน้ำมนต์ก็จัดขึ้นเงียบๆชาวบ้านก็มาช่วยกันเกือบทุกคนไม่เว้นแม้แต่ลูกเด็กเล็กแดง แกเก็บกระดูกน้ำมนต์ไว้ร้อยวันที่บ้านพอครบร้อยวันแล้วแกก็เอาไปไว้ที่วัดแล้วก็ทำบุญ พอใครถามว่าทำอย่างนี้ทำไมมันผิดธรรมเนียมแกก็ไม่ยอมบอก แม้แต่หลวงตาเองลุงชิดก็ไม่บอกจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ความคิดของแก ต่างก็เดากันว่าแกรักของแกมากเพราะนอกจากพ่อแม่พี่น้องที่ตายไปแล้ว แกก็เหลือแต่น้ำมนต์น่ะที่รักและเห็นใจแกอย่างแท้จริงไม่เคยนึกรังเกียจอดีตของแกเลยสักนิดนะ หลวงตาเล่าให้ฟังตลอดเวลาระยะร้อยวันที่ลุงชิดเก็บกระดูกน้ำมนต์ไว้ที่บ้านเนี่ย แกจะเอาปืนมาเช็ดทำความสะอาดทุกเช้าแล้วก็นำมาที่วัด เพื่อมา ใส่บาตรอาหารข้าวหวานแกจะวางปืนไว้ตรงข้างตัวแก พอใส่บาตรเสร็จแกก็จะกรวดน้ำพร้อมๆกับชาวบ้านคนอื่นที่มาทำบุญที่วัด จากนั้นแกก็จะกลับบ้านไม่มาที่วัดหรือว่าไปไหนอีกนอกจากหลวงตาหรือว่าชาวบ้านจะไปตามมาให้ทำศพ จนถึงวันที่ทิดมั่นตายหลวงตาให้เด็กวัดไปตามลุงชิดที่บ้าน เด็กวัดก็เรียกอยู่นานลุงชิดก็ไม่ขานรับเด็กวัดเปิดประตูเข้าไปก็พบลุงชิดนอนนิ่งลืมตาโพลง ทีแรกก็เด็กกลัวเพราะนึกว่าลุงชิดตายแล้วก็ร้องตะโกนให้คนช่วย ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงร้องก็รีบเข้ามาปรากฏลุงชิดยังไม่ตาย ก็เลยพาแกไปส่งโรงพยาบาลหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าอาการเหมือนกับคนเป็นลมธรรมดาไม่มีอะไรผิดปกติ แต่แปลกที่ตัวแกขยับไม่ได้ เอ็กซเรย์ตรวจหาความผิดปกติทั่วตัวก็ไม่พบอะไรหมอเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่พูดอะไร หลวงตาก็ตัดสินใจให้ลุงชิดมานอนอยู่ที่วัดเพื่อที่ท่านและเด็กวัดจะได้ช่วยกันดูแลลุงชิดให้กินข้าวเคี้ยวอาหารแต่ว่าแกขยับตัวไม่ได้ พูดกับใครก็ไม่ได้ หลวงตาเล่าเรื่องของลุงชิดให้ญาติโยมฟังอยู่เสมอว่ามันเป็นผลแห่งบาป ผลกรรมที่ลุงชิดได้สร้างสมมาตั้งแต่เมื่อครั้งในอดีต แล้วก็ตามมาสนองตัวแก ครับ เรื่องบาปเรื่องกรรมนี่มันน่ากลัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งปาณาติบาต การทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์ฆ่าคนนี่นะ มันเป็นบาป ข้อที่หนึ่งเลยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้ในศีลทั้งหมด เพราะมันเป็นบาปกรรมอันมหันต์ กัมมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกทำบาปไว้ สัตว์โลกก็ต้องรับบาปตามที่ได้เคยทำมาอันนี้เป็นสิ่งแน่นอนชัดเจนครับ